รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับวันนี้เราก็ ไลฟ์กันแบบ work from home นะครับอยู่กันคนละที่เลยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะตามปกติเราก็จะมาคุยกันเรื่องของธรรมะเรื่องความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยเพราะว่ามีหลายท่านได้ชมคลิปสิงหามหาภิวัฒน์ไปแล้วแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเลย
ครับ
นะผมก็ไม่อยากจะพูดตรงๆแต่ก็พยายามอ้อมให้ ให้น่าฟังที่สุดแล้วนะคราวนี้หลายคนก็กลัว พอกลัวแล้วก็ถามว่าต้องทำยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าต้องทำยังไง นะในเรื่องของ สิงหามหาภิวัฒน์เนี่ยใครที่มาชมไลฟ์ตลอดก็ก็จะรู้ว่าผมได้ ดูไว้ล่วงหน้านะ ก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาเนี่ยล่วงหน้าประมาณ หนึ่งเดือนเพราะว่าขณะที่ได้นั่งทำดวงอยู่ก็ได้เสียงกระซิบอย่างเงี้ยนะผมก็เลยจะมา ได้ได้ทำเป็นคลิปอ่ะพอดูเสร็จแล้วก็เลยทำเป็นคลิปออกไปนะสิงหามหาภิวัฒน์ คราวนี้มันจะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็คือช่วงจันทร์ดับคือวันที่แปดเนี่ยนะครับ ภพภูมิเนี่ยมันจะต่อเชื่อมถึงกัน ในในโดยทั่วไปตามหลักโหราศาสตร์เองเนี่ย เวลาที่ถึงจันทร์ดับก็คือ ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เนี่ยนะครับทับกันสนิทพอดี พอทับกันสนิทเนี่ยแสงจากดวงอาทิตย์ก็บดบังดวงจันทร์นะ พอบดบังก็เกิดเกิดการจันทร์ดับแต่ในทางโหราศาสตร์หรือในทางภูมิ ภูมิโลกทิพย์เนี่ย มันเป็นจังหวะช่วงเวลานะครับ ที่มีภพภูมิเนี่ยต่อถึงกันได้นะพอมันเชื่อมต่อถึงกันปั๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวปลดปล่อยนะปลดปล่อยอะไรบางอย่างในวันจันทร์ดับซึ่งที่ในคลิปผมก็บอกไว้ว่ามันจะเป็นการ transformation คำว่า transformation จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่เก้านะครับหลังจากวัน New Moon นะหลังจาก New Moon ประมาณแปดชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะเกิด ปรากฏการณ์นี้นะครับในจักรวาลเองนะในจักรวาลในท้องฟ้าจะมีความวุ่นวาย นะ เหตุการณ์ที่จะเกิดไปถึงวันที่ยี่สิบสองคือวันจันทร์เพ็ญ นะ จะจบลงที่จันทร์เพ็ญ นะฉะนั้นในช่วงเวลาเก้าถึงยี่สิบสองเนี่ย มันจะมีความวุ่นวายหลายๆเรื่องนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาที่ ดวงจันทร์เองหมุนรอบโลกเนี่ยมันจะเกิดแรงกระทำนะครับแต่ในครั้งนี้มันเกิดแรงกระทำแบบการอภิวัตดวงดาวมันเป็นการปรับปรุงคุณภาพนะในทางโหราศาสตร์เรียกว่าปรับปรุงคุณภาพฉะนั้น คุณภาพที่มันดีอยู่มันก็จะดีไปเลยนะ คุณภาพที่แย่มันจะแย่เลยนะ เหมือนกับดาวบาปเคราะห์ก็จะมีกำลังเพิ่ม นะดาวบาปเนี่ยก็จะมีกำลังเพิ่มฉะนั้นพอดาวบาป ฝ่ายไม่ดีมีกำลังเพิ่มมันก็มันก็ส่งผล นะสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลด้วยนะแล้วเวลาที่มันส่งผลสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็กระตุ้นนะกระตุ้นอารมณ์ของผู้คน กระตุ้นอะไรต่างๆที่มัน อยู่ในสภาวะที่ที่มันรับเรื่องของดวงดาวเนี่ยนะครับฉะนั้นเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้นะ มันก็คือกำลังบุญนะอันนี้สำคัญตรงนี้เลย นะกำลังบุญวาสนาของตัวเองนี่แหละ นะฉะนั้นเราเราจะต้องทำยังไง ฉะนั้นระดับของบุญเนี่ยผมเคยพูดไปเยอะพอสมควรแล้วเรื่องระดับของบุญก็คือ ทานศีลและภาวนานี่เรียกว่าระดับของบุญ นะส่วนศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นระดับของปัญญา ฉะนั้นถ้าเราถ้าเราบอกว่าทำไมมันต้องเป็นระดับของบุญด้วยล่ะ นะ คนมีบุญทำไมต้องรอดพ้นด้วยล่ะ อย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเคยได้ยินคำนี้ไหม ธรรมะจะรักษาผู้ประพฤติธรรมอ่ะ เออหรือคนที่เขามีบุญบารมีสูงเนี่ยเขาก็ มีโอกาสเติบโตมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสรอดพ้นอันนี้คือเป็นเรื่องของบุญวาสนา ฉะนั้นเราจะต้องทำกันยังไง นะพระเจ้าก็บอกแล้วว่า บุญสูงสุดเนี่ย ก็คือวิปัสสนา นะบุญสูงสุดนะครับก็คือ บุญสูงสุดคือการทำสมาธิทำวิปัสสนาอันนี้คือบุญสูงสุดแล้ว ฉะนั้นถ้าเราถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราเชื่ออย่างนี้เราเชื่อในพระพุทธศาสนาบอกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยบุญสูงสุดคือวิปัสสนาญาณเนี่ย นะ ฉะ
สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สาขาของถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีหลวงปู่เทพโลกุดร พระอุตรมหาเถระ เป็นอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์พินทุมหาปัญโย พระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำวัวแดง เป็นผู้จัดทำหลักสูตรการสอน และได้มอบหมายให้ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เป็นผู้ถ่ายทอดและแนวทางปฏิบัติให้กับญาติธรรม ที่สนใจอยากฝึกฝนเรียนรู้ธรรมะ แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร
นั้นเราก็มาเตรียมกำลังบุญของตัวเองซะเลยในช่วงที่จะเกิดการ transformation เกิดการอภิวัตของดวงดาว บนมนุษย์บนพื้นโลกบนมนุษย์โลกก็จะวุ่นวายนะ ท่านก็จะเริ่มเห็นตอนนี้ทั้งเขื่อนแตกน้ำท่วมไฟไหม้นะโรคระบาดอะไรมันมันเนี่ยมันมัน มันกำลังจะวุ่นวายอ่ะเหมือนสภาวะก่อนภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันสั่นสะเทือนมั่งอะไรมั่งมันจะสั่นก่อนล่วงหน้านะ แล้วพอถึงวันเวลานั้นเนี่ย คราวนี้มันจะปะทุเลยนะ ช่วงพีคเนี่ยมันจะปะทุและเมื่อมันปะทุเนี่ยนะครับ ใครที่มีกำลังบุญมาก ท่านจะรอดพ้น นะ การที่เราจะทำเนี่ยผมจึงชักชวนผู้คนทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้หรือได้ได้ยินสิ่งที่ผมพูดนะครับ เรื่องแรกที่ต้องทำคือการถือศีล นะถือศีลเลยนะ นะเพราะว่าคือคือเรื่องศีลเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ ของของบุญนะครับ เป็นสิ่งที่จะแยก มนุษย์ออกจากสัตว์เป็นสิ่งที่แยก มนุษย์เป็นระดับขึ้นไปอีกนะครับในเรื่องของศีล ฉะนั้นสิ่งนี้มันมันสำคัญมาก นะฉะนั้นใครที่อยากเริ่มต้นนะผมแนะนำไม่ต้องรอวันที่เก้าแล้วค่อยถือก็ได้นะ
ค่ะ
ท่านต้องปรับตัวล่วงหน้านึกออกไหม
อืม
ไม่งั้นสมมติพอวันที่เก้าถือโอ้ยังหิวอยู่จิตใจยังโอ้ยกระวนกระวายไม่สบายใจอะไรเงี้ยนะหรือคนไม่เคย
อ่ะแล้วอาจารย์ เอ่อ คนที่บอกว่าถ้าหนูถือศีลแปดไม่ได้หนูขอเป็นศีลห้าก่อนได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าครั้งเนี้ยนะอาจารย์แนะนำต้องเป็นศีลแปด
อืม
นะเพราะว่า
เท่านั้นนะคะ
ครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ โอเคไหมมันเป็นเรื่องใหญ่แม้กระทั่งในโลกมนุษย์เอง ก็มีโรคระบาด แม้กระทั่งในเมืองไทยเอง ก็เป็นปัญหาทั้งการเมืองทั้งอะไรวุ่นวาย นะมันมันจะวุ่นวายอย่างเงี้ย แล้วเมื่อมันวุ่นวายนะผมเคยบอกไปแล้วใน ในเทป สิงหามหาภิวัฒน์ก็คือ มันจะมีการช่วงชิงอำนาจศักดิ์สิทธิ์ คำว่าอำนาจศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแม้กระทั่ง มารฝ่ายไม่ดีนะมารฝ่าย ไม่ดีเนี่ย ก็อยากจะยึดครอง อำนาจอยากจะยึดบุญ นะในในเชิงโลกทิพย์นะ มีเทวปุตตมารก็ตามหรือมารอะไรก็ตามเนี่ย ก็อยากจะแสดงฤทธิ์ของตัวเอง นะอยากจะแสดงฤทธิ์อยากจะกำลาบ สิ่งที่ดีอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นตรงเนี้ย ทางเดียวที่เราจะทำกัน นะ เริ่มต้นจากการถือศีล นะถือศีลนะผมเน้นอย่างนี้นะให้ทุกท่านเริ่มด้วยการถือศีลเพราะว่าบางคนก็ ไม่เข้าใจเรื่องศีลนะผมก็เลยอยากจะ อธิบายนะเรื่องทานทานนี่ทุกคนคงเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะไปทำทาน นะเรื่องบุญจำได้ไหมว่าเป็นยังไงกันบ้าง เออ คือเรื่องบุญเนี่ยผมก็บอกเลยว่า
ครับพูดถึง
สามขั้นตอน นะถ้าแบงค์จะพูดอะไรแบงค์พูดยาวเลยนะอย่าหยุดสิ
ครับ
เออพูดเลย
เมื่อกี้กระตุกไง
พูดเลยแล้วอาจารย์
กระตุกนิดหนึ่ง
ครับพูด
จะได้
ค่ะกระตุกนิดหนึ่ง
ถึงการ
เอออาจารย์จะได้หยุด
พูดพูดถึงการธรรมะครับอาจารย์การธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทางปวงแล้วตอนนี้อาจารย์นะฮะมีหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นหนังสือที่อาจารย์กฤษณะได้เรียนรู้ตอนไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัวแดงจังหวัดชัยชัยภูมินะฮะภายในหนังสือก็จะมีบทสวดโหราอ่าบทสวดธรรมะพิธีกรรมมนต์คาถา
อืม
มีโหราศาสตร์ด้วยเหรอแบงค์
ต่างๆไม่มีไม่มีไม่มี
<chuckles> อืม ไม่มีหนังสือนะคะ
ครับผม
อือฮึ
ก็หนังสือเสร็จแล้วแจกแล้วนะก็คือท่านก็มา เดี๋ยวก็ใครต้องการก็รับผมส่งทางไปรษณีย์เพราะว่าครั้งนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่สามนะก็จะแจกหนังสือให้ นะแล้วก็ มีคำปรารภพระอาจารย์วีระนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์ด้วยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นตรงนี้ท่านก็เตรียมตัวนะ ไปให้ธรรมะเป็นทานกันก็ได้
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการของอาจารย์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ ให้กดคำว่าติดตามเป็นติดตามแล้ว แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของรายการค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์มนต์พิธีมนต์คาถาบทสวดและธรรมะธรรมนิมิตครับผม
และถ้าอยากพูดคุยกับผมนะครับที่ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์นะครับกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะก็สามารถกดเข้ากลุ่มมาได้เลยมาพูดคุยกันนะครับคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็ยังมีช่องที่เกี่ยวกับธรรมะนะสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับเป็นช่อง YouTube ก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นติดตามแล้วด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมก่อนเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ